กลา ช่วยไปตำเครื่องแกงกับพันหมูให้แม่น้อยลูกแม่หลังพักอยู่
ได้ครับแม่
กล้าแม่มีกล้าอยู่คนเดียวนะลูกถ้าวันใดวันหนึ่งที่แม่ทำอาหารไม่ไหวแล้วแม่ก็อยากจะให้กล้าสืบทอดร้านอาหารบ้านเราไว้นะ กลับมาแล้วละกาเอ๊ะแอบไปต่อยมวยมาอีกแล้วใช่ไหมหน้าตาเขี้ยวช้ำมาอีกแล้วเนี่ย
แม่กลาชอบชกมวยทำไมแม่ไม่เข้าใจกลามั้งเลย
ที่แม่เตือนแม่บอกได้ไม่ฟังกันเลยใช่ไหมชอบไปได้นักๆกับนักมวยฮะ
แล้วทำไมแม่ต้องหามกลาชกมวยด้วยมันเป็นความฝันของกลากลาอยากจะเป็นนักมวยไม่ได้อยากเปิดร้านมันแม่ยังไงกลาก็จะเป็นนักมวยเก่งๆให้ได้
กาเกจะต้องสืบทอดสูตรอาหารของบ้านเราเลยต้องทำร้านนี้ต่อจากแม่ถ้าคืนยังไปต่อยมวยอีกเราสองคนก็ตัดแม่ตัดลูกกันแล้วเธอก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีกต่อไป
แม่ แม่จะกินนักมวยอะไรหรอกนะ
กามากินข้าวลูก กากาชอบต่อยมวยจริงๆฉันไม่รู้ถ้าไม่งานต่อเช้าแม่จะพาไปหาครูมวยคนนี้เขาเก่งมากๆเลยนะ
แม่ไม่ต้องไปกาต่อยมวยเลยวะ
ครับ
เย้ กาดีใจที่สุดเลยการักแม่นะครับ
ครับนี่ก็หลักการนะลูก พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
เอ้าวัน
ได้ข่าวว่าพี่กลับมาทำค่ายมวยแล้วลูกชายฉันก็อยากต่อยมวยฉันก็เลยอยากจะให้พี่ช่วยสอนเขาหน่อย
อืม
สวัสดีครับลุง
โอ้หน่วยการใช้ได้นี่ เออแต่มาอยู่ที่นี่ต้องฝึกหนักหน่อยนะ
ได้ครับลุง
กลามาช่วยแม่ทำแกงไปฝากลุงหน่อยลูก
ทำไม่ได้ครับแม่
กาจำแกงคั่วหมูใส่ลูกชิ้นหวานก้อนได้ไหมลูกลุงต้องชอบแน่ๆเลยนะ
เอ๊ะแม่ลูกชิงคืออะไรครับ
นี่ไงลูก มาเดือชุมพรหลังบ้านเราไงแม่ปลูกเองกับมือเลยนะนอกจากจะร่อยเลยยังเป็นสมุนไพรรักษาโรคต่างๆได้อีกนะลูกเดี๋ยวแม่ซ่อน
ลูกชิ่งที่ใช้ก็ต้องเลือกลูกที่พอเหมาะ หั่นเนื้อหมูพอดีคำ หัวที เคยปากหาดบ้านเรา จากนั้นก็เริ่มตำเครื่องแกง เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เริ่มทำกันเลย ใส่น้ำมันให้ร้อน เอาเครื่องแกงลงไป ตามด้วยเคย คนให้เข้ากัน ใส่เนื้อหมู ใส่น้ำที ปรุงรสให้ร่อย ใส่ลูกชิ่งลงไป อย่าลืมโรยใบมะกรูดนะ มันจะได้หอมๆ
ลงลง แม่เอาแกงมาฝากครับ
อืม เองอยากเป็นคนเก่งนะนะไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก
ครับ
ดูแม่เองเป็นตัวอย่างดิคนเก่งอ่ะต้องยอมแพ้ฝีมือการทำอาหารของแม่เองเลย อร่อยมาก รสชาติยังเหมือนเดิมเลย สิบกว่าปีที่ผ่านมา วันคงลำบากน่าดูเลยนะ พี่ขอโทษนะ
ช่างมันเถอะพี่แม่บอกเหตุผลฉันแล้วล่ะ
ปลาแกงคั่วลูกจิ้งตีหนึ่งวันก่อนคว้าไปให้ตีกรุงเทพวันนี้มาถึงตีเลยลงใช้จะติดใจ สวัสดีครับ
ได้เลยครับพี่เชิญนั่งก่อนครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่ชนะใคร เป็นแค่คนธรรมดาที่ชนะใจตัวเองก็พอ